ถ้าจัมโบ้อยู่ประมาณสี่บาท เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้หกบาท แต่ว่า แนว ก็คือไม่ค่อยคนก็จากซื้อเยอะอย่างอย่างอย่างซื้อเหมือนห้าสิบลูกอะไรเงี้ยก็จะลดปริมาณลงใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ปีที่แล้วปีที่แล้วแพงกว่าค่ะ ลูกละสิบบาทจ้ะ
แพงขึ้นค่ะ ราคามันขึ้น ขึ้นมากเลย ลูกตกลูกละแปดบาท ของส่งก็ประมาณหกบาทแล้ว แล้วก็ขายแปดบาทจ้ะ
สาเหตุที่แพงเพราะว่า
มันมีผลผลิตน้อย จ้ะ
สภาพอากาศ
ใช่แล้งแล้งด้วยแล้วก็มันไม่ออก แถวตามบ้านก็ไม่ค่อยมีมะนาวออกจ้ะ
แพงแบบนี้แล้วขายได้ไหม
ก็ คนใช้เขาก็ ก็ขายก็จำเป็นต้องใช้ต้องขาย แพงยังไงก็ต้องขาย คนเขากิน ก็บ่นเหมือนกัน <laughs> บ่นทุกครั้งที่ซื้อ แต่ก็ซื้อ
แม่ค้าก็จะรู้ว่าช่วง มีนาเมษามันขาขึ้นไงเขาจะวิ่งเข้าตามสวน เพราะสวนใหญ่ๆมันจะไม่มีแล้ว เพราะป่าบนน้ำมันแห้ง แล้วนี่ทำไม่มากก็ตั้งใจทำสักร้อยพันต้นนี่ก็ให้มันสมบูรณ์ทุกต้นก็พอได้
เริ่มแพงมาตั้งแต่ช่วงไหนคะ
ปีนี้แพงมาตลอดนะ ไม่เคยต่ำจากบาทสองบาทเลยนะ
ก็ยังสงสัยอยู่ตอนนี้มะนาวของโซนโซนทางกลุ่มแปลงของดำเนินเนี่ยไม่ค่อยมีแต่ราคาก็ยังไม่โดดเท่าไหร่อย่างปีที่แล้วมกราคมกุมภาเนี่ยราคาโดดไปสี่ห้าบาทแล้วนะ แต่ปีนี้มันยังอยู่ที่สี่บาทเพิ่งจะขยับมาเมื่อ ต้นต้น ต้นต้นมีนานี่เอง ทุกปีมกราคมกุมภาเนี่ยมะนาวก็ต้องแตะไปสามบาทสี่บาทแล้วแต่เดี๋ยวเพิ่งมาแตะแต่เนี้ยเราสงสัยว่าเป็นมีมะนาวนอกไหลเข้ามาไหมตามหลักมะนาวมันต้องราคามันต้องโดดฝั่งนี้แล้ว
สถานการณ์ในเรื่องของ ภาวะอากาศร้อนนะครับแล้วก็ดูว่าสถานการณ์ปริมาณผักนั้นมีเพียงพอหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะมีการมอนิเตอร์นะครับตั้งแต่ตั้งแต่ตลาดกลางนะครับแล้วก็ตลาดสดต่างๆนะครับถ้าเกิดสถานการณ์นะครับ มีปัญหาเราก็จะเข้าไปเชื่อมโยงจากแหล่งผลิตนะครับหรือตลาดกลางนะครับกระจายไปยังจุดต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้เองนะครับอย่างที่ภาวะที่ผมกราบเรียนนะครับก็มีทั้งราคาปรับขึ้นบ้างนะครับแล้วก็มีราคาที่ปรับลดลงบ้างอย่างที่กราบเรียนไปนะครับ